สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ วันนี้ผมจะนำเสนอความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยา อาจเป็นประโยชน์ต่อท่านได้บ้างไม่มากก็น้อย ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีความคิดเห็นของนักไวรัสวิทยาท่านหนึ่ง จากสถาบันเวชศาสตร์เขตร้อนในประเทศเบลเยียม ท่านผู้นี้มีชื่อว่ากิกโกแวนแฮม ท่านได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับโรคโควิด -19 เอาไว้เป็นที่น่าสนใจว่า เนื่องจากเราไม่มียาทำลาย เชื้อไวรัสลงได้ ดังนั้นเชื้อไวรัสทำให้เกิดโรคโควิด -19 มันยังคงมีอยู่ต่อไปถึงระยะหนึ่ง โรคระบาดการระบาดมันก็จะหายไปตามแนวทางของมัน ซึ่งโดยปกติจากประสบการณ์ปรากฏว่า การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสใดๆก็ตามมันจะใช้เวลา 12 ถึง 36 เดือน ท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แม้ว่าประเทศจีนหรือแม้กระทั่งประเทศไทยของเรา อัตราการแพร่ระบาดกำลังลดลงสู่เลขศูนย์แล้วก็ตาม แต่ในขณะเดียวกันภาคยุโรป อเมริกา สเปน อิตาลี ยังมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นาน มันคงถึงจุดอิ่มตัว ต่อจากนั้นการแพร่ระบาดก็จะค่อยๆลดลงตามแนวทางของมัน จากข้อคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญดังกล่าว สิ่งที่เราพึงปฏิบัติก็คือ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดมีการแพร่ระบาดเป็นระลอกที่สองในบ้านเมืองของเรา และเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราเกิดโรคขึ้นได้อีก สิ่งที่เราควรปฏิบัติก็คือ รักษาสุขอนามัยของเราให้ดี โดยการล้างมือบ่อยๆ อย่าสัมผัสใบหน้าของเราด้วยมือที่ไปสัมผัสสิ่งของ ใส่หน้ากากอนามัยในทุกครั้งที่ออกจากบ้าน พร้อมกับรักษาระยะห่างจากบุคคลเอาไว้อย่างน้อย 6 ฟุต จนกว่า การแพร่ระบาดของโรค ที่ปรากฏอยู่ทั่วโลกในขณะนี้จะยุติลง ซึ่งหมายความว่าองค์การอนามัยโลกจะเป็นคนประกาศ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ